สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้พี่แทนกับ
พี่หมอเต้นะครับผม
เรามาทำอะไรกันคะพี่เต้
วันนี้เรามาแสดงความยินดีนะครับกับน้องๆ TU แปดแปด นะครับผม
นักเรียน Enconcept เก่งทุกคน
บรรยากาศที่คุ้นเคยกันทุกปี
ก็เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าบรรยากาศวันนี้เป็นยังไง มาเลย
ชื่อพลอยนะคะ มาสอบศิลปภาษาจีนได้ลำดับที่หนึ่งค่ะ เย้
เก่งมาก
อยู่กับน้องแก้วนะครับผมสอบติดสายอะไรครับผม
ฝองเซค่ะ
อ่าเออนี่คือแบบว่า vibes ของฟรองเซ่แน่ๆนะครับ
ชื่อตันหยงค่ะมาจากสาธิตอยุธยาสอบติดสายศิลป์ฝรั่งเศสค่ะ ที่หนึ่งค่ะ
เก่งมาก
สุดยอด
สุดยอด
หนูชื่อเด็กหญิงกมลการแก้ววีนะคะ มาจากโรงเรียนสารศาสตร์วิเทศสุวรรณภูมิค่ะ ก็สอบสายวิทย์คณิตนะคะ ได้อันดับที่ สี่ร้อยแปดสิบเก้า ค่ะ
ชื่อไอรีนค่ะ อยู่สายวิทย์ติดลำดับที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบหก
ชอบเลย เย้
ชื่ออะไรครับผม
เฮสเธอร์ค่ะ
สอบติดสายอะไรครับผม
ศิลป์ฝรั่งเศสค่ะ
อันดับที่อันดับที่
อันดับที่สองค่ะ
สุดยอด
ชื่อมงกุฎบุญทปัญญาครับ สายวิทย์คณิตอันดับเจ็ดครับ lucky number
โอเคน้องข้าวปุ้นบอกพี่หน่อยว่าสอบเข้าสายอะไรและก็สอบได้ที่เท่าไหร่ครับผม
สอบเข้าศิลป์ญี่ปุ่นได้ที่สามค่ะ
โอ้สุดยอดมาก
เรียน Enconcept จะมีตัวตึงแต่ละปีเนี่ย คนนี้คือปีนี้นะคะ น้องใบภูเรียนกับเรามาตั้งแต่ตอนไหนเนี่ย ขอขอพูดเรื่องนี้ก่อน
ขึ้นมหนึ่งแล้วครับ
ขึ้นมหนึ่งคือเจอตั้งแต่แรกเลย แล้วก็เห็นพัฒนาการในวันนี้ฝันสำเร็จแล้ว เมื่อวานที่สอบติดสายอะไรแล้วรู้สึกยังไงบ้าง
สอบติดสายวิทย์คณิตครับผมรู้สึกเอ่อดีใจครับที่ความพยายามมันแบบมันส่งผลให้เราสำเร็จครับ
ตอนผลมันออกมันออกประมาณสองทุ่มผมเรียนจบสองทุ่มพอดีผมก็เลยอ๋อติดแล้วโอเค อาการเพิ่งมาออกวันวันนี้ฮะอาการเพิ่งออกวันนี้ตอนเช้าว่าอ๋อได้อันดับเจ็ดเหรอเพิ่งรู้ตัวว่าอันดับเจ็ด
รู้สึกดีใจมากค่ะ ตอนที่แบบประกาศผลหนูกรี๊ดลั่นบ้านเลยค่ะแบบไม่คิดว่าจะสอบติดเหมือนกันก็ดีใจมากๆค่ะ คิดว่าอังกฤษก็ช่วยแบกประมาณนึงเลยค่ะ
ได้ข่าวว่าเป็นนักเรียน Enconcept มานมนานนานมากนานแค่ไหนคะ
จำได้ว่าตั้งแต่ป สอง เลยค่ะ Ultimate Vocab มีคอร์ส pre เตรียมตอนสมัยหนูอยู่ม หนึ่ง แล้วก็มี pre เตรียมตอนอยู่ม สอง อีก แล้วก็ pre เตรียมของพี่แทน แล้วก็มีเข้าเตรียมอีกทีหนึ่งค่ะ
เรียนตั้งแต่ Junior Grammar เลยค่ะ แต่ว่าตอนนั้นเรียนเป็นเทป แล้วก็มีคอร์สสอบเข้าเตรียม แล้วก็คอร์สที่เป็นเล่มสีม่วงท้ายปี
ตะลุยโจทย์
ตะลุยโจทย์ใช่ค่ะ ก็เรียนตลอดเลยเรียนกับเอ็นคอนตลอด
ตั้งแต่แบบ Junior Vocab Junior Grammar แล้วก็ไปเป็นตะลุยข้อสอบเข้าตะลุยโจทย์เข้าเตรียมอุดมเลยค่ะ
เป็นยังไงคะรีวิวหน่อย
สนุกมากค่ะแบบสอนเข้าใจรู้เรื่องสนุกค่ะ
แนะนำเทคนิคน้องๆหน่อยคือน้องๆเนี่ยตอนนี้เขาแบบว่าอยากจะรู้ว่าแบบทำยังไงถึงจะทำแบบข้อสอบภาษาอังกฤษได้ดีๆอะไรอย่างเงี้ย
แนะนำว่าให้แบบเตรียม grammar ไปให้แน่น ๆ เลยอะไรเงี้ยค่ะเอาฝึกอ่าน reading อ่านหาข่าวมาอ่านอะไรเงี้ยเยอะๆค่ะ
หนูเตรียมตัวแต่เนิ่นๆค่ะ แล้วก็พยายามฝึกฝนบ่อยๆ สม่ำเสมอค่ะ หนูไม่ได้อ่านยาวยันดึกๆ แต่ว่าหนูอ่านทุกวันมันก็เลยสะสมมาเรื่อยๆ ใช่ค่ะ
หนูเตรียมตัวตั้งแต่เก็บเนื้อหาหนูเตรียมมาทั้งปีค่ะ เริ่มเก็บเนื้อหาทีละวิชาวิชาละเดือน แล้วก็สุดท้ายตอนสิ้นปีกับต้นปีก็ทำโจทย์
คุณแม่ยืนข้างลูกก็ได้ค่ะ เดี๋ยวยื่นไมค์ให้คุณแม่เลย
ดีใจนะคะที่น้องติด เพราะว่าน้องพยายามมาก
reaction ตัวเองเป็นยังไงคะ
กรี๊ดลั่นบ้านเหมือนกัน
กรี๊ดไปพร้อมกันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
คุณแม่กรี๊ดกว่าคุณลูกอีกค่ะ
แม่กรี๊ดกว่าคุณลูกค่ะ
แม่รู้สึกดีใจค่ะ แล้วก็ภูมิใจที่น้องทำได้ คุณแม่ไว้ใจ Enconcept นะคะจากที่น้องบอกคุณแม่ว่าแม่ Enconcept ตรง Enconcept ใช่
ขอบคุณ Enconcept แหละที่เป็นทั้งแบบพลังให้น้องแล้วก็เป็นแบบแรงกระตุ้นให้น้องให้น้องแบบฮึดสู้ตลอดอะไรอย่างเงี้ย แม้แต่วันที่ไปสอบก็ไปยังไปเป็นกำลังใจให้ถึงที่สนามแบบดีใจดีใจ
ร้องจะร้องด้วย
ร้องไห้หรือเปล่าเนี่ย
ก็ทุกคนนะคะใบฮูเป็นเป็นตัวตึงของรุ่นเป็นที่รักของทุกคนเลยเหมือนกับน้องๆทุกคนนะคะ ใช่แล้วในที่สุดเห็นน้องประสบความสำเร็จพี่เต้พี่แทนแล้วก็พี่ๆทีมงานทุกคนทีมงานร้องไห้อยู่หลังกล้องแล้วนะคะ ดีใจมากๆแล้ว
จริงๆก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วเบื้องหลังของการสอบติดของเด็กอ่ะพ่อแม่มีส่วนสำคัญมากๆในการในการแบบว่าเออไปรับไปส่งหรือคอยดูแลคอยปลอบใจ moral support หรือว่าคอยแบบว่าอ่ะแม้แต่เรื่องเงินหรือเรื่องอะไรก็ตามเรื่องเวลาอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็เป็นขอขอบคุณแบบว่าพ่อแม่ทุกพ่อคุณพ่อคุณแม่ทุกคนเลยจริงๆ
ได้ได้แม่
หายเหนื่อยแล้วเนาะคุณแม่
แม่รักทุกคนในเอ็นใน Enconcept เลยขอบคุณมากมาก
รักคุณแม่
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ